กินหมดไปแล้ว กินหมดไปแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกทุกคนนะครับ มาถึงก็คงรู้จักเลยนะ รู้จักอีกแล้ว ยังรู้จักอีกนะ โอ้ ของเล่นจากต่างประเทศ Made in Thailand
อันนี้ของเล่นเงินแสนครับ
อ๋อ <laughs> Made in China โอ้ หุ่นเยอะนะ
เออ มี ชาวบ้านมาข้างหลังครับเนี่ย
เออ ไม่อยากดูดอกระวงนี่ <laughs> นะครับ เข้ามาก็จะเห็นบ้านเจ้าภาพเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงานขาวดำนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ 25 นะครับ กันยายน 2568 นะครับ วันนี้ก็ติดตามหน่วยใหญ่นะฮะ หน่วยดัง หน่วยดังครับผม ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอ้โห บ้านเจ้าภาพ ไม่รู้อัฐิเอามาหรือยังครับ เรามาชมนะครับ หน่วยของดำรงค์ คมสันต์ภาพยนตร์นะครับ อยู่ฝั่งนี้นะฮะ เจ้าภาพใจดีนะครับ ติดต่อมาเสนอฉายสมโภชนะครับ ในงานขาวดำนะครับ โอ้ เสียง <laughs> เสียงนะครับ ว่าน่าจะไม่เข้าอ่ะ เสียงดนตรีนะครับ นะครับ หน่วย
ยูทูบเบอร์เอ้ย เฮ้ย เด็กบ้านๆ เอ้ย
Winai Sutthi บะ
อ๋อ Winai Sutthi โอ้ กึดโว้ย กึด
โอ้ สวัสดีครับผม นี่ โอ้ FC เด้อ <laughs> นี่ครับ มาดูระบบเครื่องเสียงก่อนนะครับ มาถึงแล้ว มาดูก่อน อันนี้ก็จะเป็น power เออ ประดิษฐ์เจริญ เอาว่าไงผู้จัดการ สวัสดีครับ อ๋อ ใกล้ที่จะลอง นี่นะ เออ <laughs> สเช <laughs> โอ้ มาถึงอ่ะ ผู้จัดการเปิดเลยครับ เปิดลูกเดียว เปิดลูกเดียว เปิด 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 โอ้ จะลองเสียงแล้ว นี่นะครับ ในระบบเครื่องเสียงนะครับ power ประดิษฐ์เจริญนะครับ 5,500 สามแท่นด้วยกันนะครับ ข้างบนก็เป็น Royal 4 LC 2004 นะครับ สี่แท่น ข้างบนสุดก็จะเป็น S 1200 อันนี้น่าจะขับเบสนะครับ 12 ใบนะฮะ อันนั้นก็น่าจะเป็นเสียงกลางนะครับ กลางแล้วก็มีแหลมมีฮอนนะครับ โอ้ จะจัดแล้ว ผู้จัดการนะครับ
ไม่เป็นเรื่องใหญ่
สุดยอดเลยครับ ผู้จัดการดันลูกเดียวนะครับ เบสกรึม อ้าว โอ้ จะลองแล้ว โอ้ เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนครับผม อันนี้ วันนี้ลงจอนะครับ ลงจอ จอ 8 เมตรนะครับ ลอยฟ้านะครับ จอ 8 เมตรลอยฟ้า เนี่ย ในหน้า <laughs> ก็เป็นเม็ดลอยฟ้าดำรงคมสันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมตู้เบสด้านหน้านะฮะหน้าจอ นะครับ จอจะอยู่ด้านหลัง ตู้เบส12 ใบอยู่ข้างหน้านะครับ คูณด้วย2นี่ สูเนว่ากี่ใบนะครับ เนี่ยเสียงกลางนะ กลางอยู่ข้างบน อันนี้จะเป็นฮอนนะครับ เสียงแหลมนะโอ้เสียงดังมาแล้ว อ้าวหวัดดีหวัดดีครับ โอ้ทอทานดูทุน <laughs> อาจารย์ครับ
ห้ามถ่ายห้ามถ่าย
โอ้เรียบร้อยแล้ว
กลัวเมียน้อยเขาเห็น
รถหน่วยจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูนะฮะ โครงจอข้างหลังนะครับ นะดูตู้ยังไม่เสร็จเลยดูตู้ก่อน เนี่ยด้านหน้า
เบื้องอีกว่าหนังโก โอ้ รอแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูโครงจอข้างหลังก่อนครับผมจอข้างหลัง ว่าเป็นแบบไหนนะครับเนี่ย ทุกซอกทุกมุมนะครับอ๋อเข้าตรงนี้ได้ไหม นี่โอ้ตรงนี้ ตื้น นะครับไม่ใช่ตื้นนะมันต้องขุดเนาะ ขุดแหละลงไป นะฮะ เพื่อให้ที่เสมอเสมอครับเพราะตรงนี้เป็นลาดยาง นะครับก็มันเป็นมาตรฐานแล้วฝั่งนู้นก็ต้องขุดนะครับ ขุดกัน นะครับ นี่หลังตู้นะครับหลังตู้ ตู้อยู่ด้านหน้าจอเนี่ย ตู้ดอก21 นิ้วนะครับเป็น ลำโพงคู่นะลำโพงแฝดนะครับเป็นของประดิษฐ์เจริญนะครับเท่าแก่ก็ชอบ ในส่วนของโครงจอนะครับผม โครงจอ 8 เมตรนะครับลอยฟ้ายกสูงนะครับจากพื้นดิน จากนะฮะอันนี้ก็ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้น3ชั้นที่4ชั้นที่5ชั้นที่5นั้นไม่เต็มนะครับไม่เต็มจากนี้จะนี่ไม่รู้เมตรเท่าไหร่เมตร70หรือเปล่านะครับข้างบนก็สั้น นะครับ ป้ายอะไรก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง นะครับ กำลังเช็คอยู่นะ ตอกเหล็ก ด้านหลังนะครับนี่ สี่เส้นด้วยกันตอกยึดเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ สลิงนะครับ สี่เส้น สี่เส้น นะครับฝั่งนี้ก็ตอกฝั่งนี้นะข้างๆอันนี้ก็ เส้นกลางนะครับลาดยางเลยนี่เห็นไหม กลางลาดยาง นี่กี่เส้นหนึ่งครับสี่เส้นด้วยกันนะครับนี่ครับข้างหลัง ก็ สถานที่แคบได้ประมาณนี้นะครับขึ้นจอ ลงโครงจอ8 เมตรโอ้สูงมากเลยจากพื้นดินข้างล่างนี่ขึ้นไปข้างบนนะสูงมาก นะครับ5 ชั้นด้วยกันนะฮะชั้นที่5อาจจะต่ำเนาะสั้นหน่อย จะต่ำนะครับ ธงก็ ใส่ได้ประมาณนี้ถ้าใส่ ตรงนี้ก็จะน่าจะโดนไฟแรงสูงนะครับ อย่าประมาทได้ขนาดไหนก็เอาขนาดนั้นนะฮะ นี่ผู้จัดการเริ่มที่จะปล่อยลองเสียงนะ เดี๋ยว รอไปฟังข้างหน้านะ ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไป โอ้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มปล่อยแล้ว ปล่อยเสียงแล้ว
แพ้เจียติด แพ้เจียติด
บอกกัด กัดเตอร์จ้องนู่น
สลัมคือ โอ้ บัง ฟังดูระยะนี้ โอ้ย เริ่มลองเสียงแล้ว ยังฟังนิดหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ